ตอนเนี้ย สามหน้ามีมีอยู่ประมาณนี้นะฮะ เอฟ ห้า ขออีกห้านาทีนะครับ ตัวนี้เนี่ย พระเอกเลยพระเอกเลย ป๊าบเป็น Exposure Calculator เป็นซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการคำนวณโดยที่ไม่ต้องเปิดฉาก นะฮะ ผมเข้ามาที่ออกไปใหม่ หน้าที่สอง เอฟ ห้า มันจะขึ้น Exposure Calculator เหมือนเดิมครับ กดที่ตัวเลข Exposure Parameter Material เป็นอะไร นะครับ ผมมีอยู่สามแบบ อลูมิเนียม ไทเทเนียม แล้วก็สามารถบันทึกค่าได้อีกสามอัน แต่วัสดุที่เราจะตรวจก็คือ เอฟ อี นะครับ ทุกครั้งที่ไฮไลท์ต้องกดโอเค thickness เท่าไหร่ thickness ผมยกตัวอย่าง thickness ห้ามิล กดโอเค ผมต้องการ density เท่าไหร่ สอง หรือ สองจุดห้า ยกตัวอย่าง สองจุดห้า แล้วกัน โอเค ใช้ฟิล์มอะไรนะครับ ดี เจ็ด ซี ห้า เอ่อโทษทีครับ หรือ ดี แปด หรือ ดี สี่ อันนี้มันจะเทียบกับกับ Agfa นะครับพอดีของ GE กับ Agfa เป็นอันเดียวกันเขาก็เลยเทียบใช้เทียบเป็นอของ Agfa ไป พอผมใส่เป็น ดี เจ็ด ผมกดโอเค เอฟ เอฟ ดี ที่ต้องการคำนวณ เจ็ดร้อย ผมกดโอเค หลังจากนั้นเราได้ค่าพวกนี้ทั้งหมดแล้วใช่ไหมฮะ จากปกติที่เราต้องมาเปิดจากฉากนี้ ผมกดเครื่องหมายถูก ตัวนี้
อืม ถึง F เจ็ด
เจ็ด เอ็ม เอ minute ง่ายกว่าเดิมไหมฮะ
อืม
เจ็ด เอ็ม เอ minute นั่นหมายถึง
ร้อย เค วี นะ
คำนวณฉากออกมาให้
ถ้า ผมเซต ร้อย เค วี ใช้เจ็ด เอ็ม เอ minute ผมเซต
อยู่ประมาณหนึ่งนาที
ร้อยยี่สิบผมกดโอเค มิลลิแอม too large นั่นหมายถึง ใช้ เอ็ม เอ สูงเกินไป ผมปรับ เอ็ม เอ ลงมาเหลือ สาม เอ็ม เอ minute อ่ะ สาม เอ็ม เอ
อืมประมาณหนึ่งนาที
นะฮะใช้เวลาประมาณ
อืม
ห้าจุดสองวิ
อ่ะห้าจุดสอง ห้าสิบสอง วิ กด power mode เพิ่มได้อีก เหลือ สามสิบ วิ ใช้ เอ็ม เอ ห้าจุดสอง นะครับ หน้านี้คือคำนวณจากหน้านี้
อืม
ผมพยายามให้ดูจากตรงนี้ก่อน เพราะว่าถ้าเข้าใจตรงนี้ปุ๊บ
อืมอืม อันนี้มันก็จะ
มันจะมาใส่ค่าตรงนี้ได้ นะครับ
อันนี้คำนวณด้วยเครื่องนะ
กลับไปใหม่ ผมต้องการ Fe หนา สิบสองจุดเจ็ด โอเค density สองจุดห้า ฟิล์ม ดี เจ็ด เอฟ เอฟ ดี เจ็ดร้อย มันยังไม่เปลี่ยนให้นะ ต้องกดเครื่องหมายถูก
อืม
ปึ้ง ยี่สิบสามจุดแปด เอ็ม เอ minute
มันมันถ้าอย่างนี้ค่าไอตัวฟิล์มมันก็เป็นค่าส่วนมากจะเป็นค่าตลอดเลยใช่ไหม ดีเจ็ดสี่ห้าใช่ไหม
ใช่ครับเป็นเป็น fix เป็น ซี ห้า น่าจะเป็นของ
อ่า
Kodak
Product ใช่ไหม แล้วแล้วมันมันแล้วไอไอไอฟิล์มสั้นฟิล์มยาวมัน
อ๋อไม่ไม่ไม่เกี่ยวครับฟิล์มสั้นฟิล์มยาวไม่เกี่ยวขึ้นอยู่กับคลาสแต่รู้สึกที่นี่จะใช้เป็นเทียบ
ไม่ไม่เกี่ยวใช่ไหม
โกดัก
คลาสเป็น ดี เจ็ด
โกดักของใช้ของโกดัก
Kodak Kodak เอ เอ สี่ร้อยมั้ยฮะ
ไม่แน่ใจอ่ะของ
อ่า
เอ เอสี่ร้อย
เอสี่ร้อย
เอ สี่ร้อยเทียบเท่ากับ ดี เจ็ด อ่าอย่างเงี้ยฮะถ้าสมมุติว่า
อ๋อ
สิบสองจุดเจ็ด โดยปกติถ้า หนึ่งร้อยยี่สิบ เค วี นะครับ สิบสองจุดเจ็ด มันก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ เค วี ก็ ค่อนข้างสูงมากปาเข้าไปยี่ อ่า สิบสองจุดเจ็ด อยู่ประมาณนี้อ่ะ
สิบ
ยี่สิบ กว่ากว่าอันนี้ยี่สิบสามกว่าอ่าโอเค งั้นมันก็จะคำนวณมาตามตามฐานที่เราได้ ผมเปลี่ยน เอ็ม เอ เป็นห้า อ่าห้ามันเห็นตัวเลขไม่ชัดอ่ะสาม โอเค เวลาเปลี่ยน เห็นไหมฮะเราไม่ต้องมานั่งคำนวณเวลาเลยว่าเวลามันควรจะเป็นเท่าไหร่ กด power mode ต่ออีกปึ้งเหลือสามนาที
นะ เอ็ม เอ ก็จะเพิ่มมา
เจ็ดเอ็ม เอ ก็เพิ่มขึ้นไป
เวลาจะน้อย
นะครับ อันนี้เข้าใจนะฮะ ไว้เดี๋ยวลองช่วงบ่ายให้ลองเล่นดูแล้วเดี๋ยวเราไป warm up เรามีงานจริงกัน
และเนี่ย density สองจุดห้า
ครับ
อะไร
ความเข้มของฟิล์มที่เราจะดู density ที่ ASME กำหนดไว้ก็คือ สองจุดศูนย์ ถึง สองจุดห้า ถ้า สองจุดศูนย์ หมายถึงมันขาวไป ถ้า สองจุดห้า หมายถึงมากกว่า สองจุดห้าเข้มไป
เข้มไป อ๋อมันจะอยู่ระยะ
ช่วงที่ ASME บอกไว้ก็คือประมาณ สองจุดศูนย์ ถึง สองจุดห้า เรา accept อยู่ บางทียิงมามันขาวไปเหลือ หนึ่งจุดแปด อะไรเงี้ย ก็บางทีก็ไม่ accept แต่ถ้าเราดูเองแล้วเราดูออกว่ามันมี defect
ก็ต้องปรับ ก็ไม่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 เป็นไร
ก็โอเคไม่เป็นไรนะฮะ
คือมันว่าปรับปรับความเข้มของของ
อันนี้ density มันสูงก็คือต้องใช้รังสีแก่ ยิงเยอะๆ นานๆ ผมปรับ density ลงมา
อืมมันมีสอง
สอง โอเค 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 เครื่องหมายถูกปึ้ง แล้วสิบเก้านาทีนะ เหลือเวลาในการยิง อ่า
มีผลหมดนะ ครับ
power mode อ้าวครบแล้ว ถ้าเป็น ผมปรับ อันนี้สังเกตง่ายถ้าผมปรับ หนึ่งร้อยสี่สิบ เอ็ม เอ to large
มากไป
ผมปรับเหลือ สาม เอ็ม เอ นะ power mode เหลือ ห้าสิบแปด วิ
แปดที่ที่
แต่ที่เราใช้อยู่เท่าไหร่ฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ใช่ไหม
ร้อยห้าสิบร้อย
ที่ปกติเคยใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบเค
ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบเนี่ย
วี เอ็ม เอ เยอะไป ผมปรับเหลือ สาม ไม่รู้ไม่รู้ชอบเลขสาม เหลือ หนึ่งนาทีครึ่ง
ลด power mode
กด power mode เหลือ สี่สิบสองวิ
power mode นี่ให้เวลา
นะ โอ้โหเวลาครับผมนะครับ อ่ะอันนี้ก็คือฟังก์ชันของตัวเครื่องทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายผมไม่ลองเอ่อเซฟแต่ละค่า
เสร็จแล้วก็เดี๋ยวลองยิง